สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผม Masamuri Gaming กันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันในเกม mechabreak กันนั่นเอง และแน่นอนครับผมวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของ closed beta เนาะที่จริงผมคิดว่าเป็น open beta เนี่ยก็เลยเล่นเต็มที่เลย <laughs> เพิ่งมารู้ตัวอีกทีนึงก็เอามันยัง closed beta อยู่เลยโอ้ก็เสียดายเหมือนกันนะที่เล่นไปเยอะเหมือนกันอะตั้งใจเล่นเลยแหละ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมามาเล่น มาแนะนำสิเขาเรียกว่ามาแนะนำโหมดฟาร์มหรือโหมด Mark ใช่ไหมเขาเรียก <coughs> โหมดนี้เนี่ย มันมีอะไรที่มากกว่าการที่คุณลงไปหา mod เพื่อเอามาอัปเกรดหุ่นนะครับ วันนี้คือผมจะมาแนะนำว่า เออ ในโหมดนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างครับผมอันดับแรกเลยครับผมโหมดนี้เนี่ย เพื่อนๆจะตั้งทีมสามคนนะครับผมเพื่อลงไปทำทำการทำภารกิจในด่าน เพื่อจะเก็บแต้มสีแดงเพื่อเอามาแลกเป็นไอ ของในร้านค้า season pass นะครับผมที่มีอินโฟโนและมีพวกอ่า ชุดตัวละครสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็มันจะมีของอีกอย่างนึงที่เขาเรียกว่าเป็นของล้ำค่ามาก็คือเป็นพวกแปลนอาวุธสีทองนั่นเอง ที่เพื่อนๆต้องเก็บไว้ครบทั้งหมดเจ็ดชิ้นเลยนะครับผม ซึ่ง drop ยากมากๆครับผม โอกาส drop เนี่ยมันจะ drop จากบอสนะครับผม ซึ่ง เพื่อนๆก็ต้องเรียกว่าเข้าไป fight กับบอส ซึ่งเวลาเราสู้กับบอสเนี่ย มันจะมีเรียกว่าปาร์ตี้อื่นเนี่ย <laughs> มันชอบมายุ่งครับผม <laughs> บางบางตี้อ่ะแบบ เรียกว่า นิสัยเสียมาก คือแบบรอให้เรา fight บอสจนบอสใกล้ตายแล้วแบบเขาก็มาแจมกับเราอะครับผมเออก็ประมาณนี้แหละก็เรียกว่าต้องระวังกันทิศทางนะผม บางทีผมก็เวลาเล่นกับเพื่อนผมก็จะจะพยายามแบบบินเช็คให้เพื่อนๆปล่อยให้เพื่อนๆเขายิงไปแล้วก็อาจจะตั้งไอ้ตัวเรดาร์เพื่อเพื่อสแกนว่ามีศัตรูบินมาใกล้ๆหรือเปล่าเนาะ ก็จริงๆอ่า มันก็จะมีเรียกว่า ของเรียกว่าขี้โกงมากเลยครับผมในหมวดนี้ก็คือเป็นปืนเลเซอร์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโกงสุดๆไปเลยครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช้นะครับ <coughs> บอกเลยว่าเสียเปรียบสุดๆ และเวลาเขาใช้เนี่ยผมลองสังเกตดูนะเขาจะชอบใช้กับพวกหุ่นพวก Heavy Sniper หรือไม่ก็พวกไอ อลิสเน็ตนะครับที่มันแบบตายแล้วมีเกราะเพิ่มเพื่อที่จะ fight ต่อได้ แล้วก็จะ ใช้กับพวก Falcon Skyrider ที่แบบบินสูงๆ เพื่อใช้ความสูงในในการสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองนะครับผม และปืนนี้เนี่ยบอกเลยว่ายิงแรงมากๆ ยิงไปประมาณ สามถึงสี่ ชุดเนี่ยตายเลยผมเผลอๆเนี่ยยิงพวก Skyrider แบบถ้าเกิดเราอัพเป็น V วี ห้า นะ สองชุดเนี่ยก็เรียกเรียกได้ว่าทำทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย กากเลือดกันเลยครับผม บอกเลยว่าแรงมากๆ และในโหมดนี้เนี่ยอ่า ส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนก็จะไปมองหาพวกกล่องทอง cash ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็กล่อง skin ทอง ไอ้ mod ม่วงหรือ mod ทองพวกนี้ครับผม แต่ว่าจริงเนี่ยในหมวดนี้มันจะมีเขาเรียกว่า ความสำเร็จที่ทำแล้วเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย สามารถรับพวกไอ้เรียกว่าของตกแต่งร่างกาย อย่างเช่นนี่ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ มากับอันแรกผมสำหรับความสำเร็จที่ต้องเก็บกล่อง skin ให้ครบหนึ่งร้อยกล่องครับผมเพื่อเปิดรับ skin ของชุดช่างนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลย เพราะมันสวยมากๆครับ ซึ่งกล่อง skin เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีสองแบบก็คือแบบ skin ทองที่จะเป็นลายสวยๆกับ skin สีม่วงนะครับผมเพื่อนๆก็ใครอยากได้ชุดนี้เนี่ยก็ต้องเก็บกันนะครับ ต่อไปนะผมเป็นความสำเร็จที่เราต้องไปยิงยานรบขนส่ง พวกไอ้ศัตรูที่มันเกิดใน map นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรายิงครบตามที่มันบอกเนี่ย เราก็จะได้ปีกข้างหลังมานะครับผม นี่ครับ สวยงามมากๆเลย ต่อไปนะครับผมเป็นความสำเร็จที่เราต้องไปยิงเครื่องขุดใน map มานะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราทำตามที่ครบกำหนดเนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามที่เป็นกรอบกับหน้ากากใช่ปะที่เห็นพ่อผมเองก็ยังทำไม่เสร็จทีเหมือนกันนะครับผม <laughs> ต่อไปนะครับผมเป็นความสำเร็จที่เราต้องมายิงศัตรูขนาดใหญ่ใน map มานะครับผมก็น่าจะเป็นพวกบอสหรือไม่ก็เป็นพวกป้อมเลเซอร์อันใหญ่ๆนะครับ ก็จะได้ของตามนี้เลย ต่อไปนะผมเป็นความสำเร็จที่เราต้องอพยพออกจาก map มาหรือก็คือเราออกจาก map โดยการไปตรงจุดออกกันเองหรือจุด extract ก็จะได้เป็นหางแมวมานั่นเอง ต่อไปนะครับผมเป็นการเก็บแต้มความสำเร็จใน map มาร์คซึ่ง แต้มความสำเร็จเนี่ยเกิดจากการที่เราไปยิงบอสหรือไปยิงพวกป้อมเลเซอร์ หรือไปยิงพวกเครื่องขุดสีแดงๆมันจะทำให้เรามีแต้มในการออกด่านนะครับผมซึ่งแต้มพวกนั้นเนี่ยเราก็ต้องเก็บให้ครบตามที่เขาบอกเพื่อจะได้รับชุดของ map มาร์คชุดนี้นี่เอง ก็จบไปแล้วผมสำหรับคลิปพูดคุยไปเรื่อยสำหรับเกม mechabreak ครับผมสำหรับ map ฟาร์ม map นี้ก็แม่เพื่อนๆก็น่าจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆหลายคนที่เรียกว่ากำลังหาของที่ผมแนะนำอยู่ อย่างเช่นพวก ชุดช่างเนี่ยได้มายังไง หรือพวกอ่า อ่าของตกแต่งพวกหางมงหางแมวเนี่ยก็ เนี่ยผมมันก็ต้องเข้ามาเล่นทำความสำเร็จใน map ฟาร์มแล้วเนาะ ก็ถ้าตอน Open Beta เนี่ยก็อาจจะได้เรียกว่ามาฟาร์มกันใหม่ <laughs> เพราะว่าตอน closed beta เนี่ยโอ้โหฟาร์มเต็มที่เลยก็เสียเสียดายอยู่นะ แต่ว่าเกมก็เล่นสนุกอยู่ผมแต่ผมหวังอย่างนึงก็คืออยากให้เขา nerf ปืนไอเลเซอร์ที่มันมาจาก airdrop มากๆครับผม เพราะว่ามันโกงเกินไป โกงจนถึงขั้นว่าเพื่อนผมหลายคนเนี่ยบ่นเลยว่า มันน่าเบื่อ เพราะว่าเข้าไปก็มีแต่คนใช้แต่ปืนเลเซอร์นะครับ ก็ อยากให้ทีมเรียกว่า nerf ซะหน่อยนะครับผมก่อนนะ ก็สำหรับใครที่ อ่าเห็นว่าคลิปว่านี้คลิปนี้มีมีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย